ดูทุกคน เช็คความดุกัน เต็มถุงมือเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สุดๆ รอบสองโดนไปสี่เข็ม วันนี้แก้ตัวครับ เตรียมหมวกมาเรียบร้อย นี่ทุกคน ดุสุดๆ นะครับ มิมอยู่ในกอไผ่ โอเค ควันไปก่อน แตกตื่นกันเลยทีนี้ เป็นยังไง มิมเจอควันจะไม่บินหนีนะครับทุกคน เขาแค่แตกตื่น เตรียมพร้อมลุยเลย ต้องดับไฟก่อน อันตรายครับช่วงนี้ อุ้ย ไฟร่วง ลุยเลยครับทุกคน เตรียมหมวกมาแล้ว นี่ ถุงมือก็เตรียมพร้อม โดนไปเยอะต้องป้องกันตัวหน่อยครับวันนี้ วันก่อนแค่เอื้อมมือก็โดนไปแล้วสี่เข็ม ลองสังเกตนะครับทุกคน แม่ของมิมไม่ค่อยกระจาย ขนาดเคาะอย่างแรงแล้วนะครับเนี่ย ตัดยากมาก วันนี้สวมถุงมือใส่เสื้อแขนยาว หมวกก็เตรียมพร้อม อื้อหือ แข็งครับทุกคน ไม้ไผ่ โอ้ เรียบร้อยทุกคน หัวน้ำหวาน ตรงนี้ฉีกแล้วนะครับเนี่ย มองไม่เห็นกิ่งไม้ อ่ะ ตัดไป วันนี้ไม่ดุครับทุกคน อากาศน่าจะร้อนนะครับวันนี้ ดูทุกคน เช็คความดุกัน เต็มถุงมือเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สุดๆ ไม่ยอมบินซะด้วย อื้อหือ สุดๆ บินเข้าไป บินเข้าไป เกาะถุงมือ 20 กว่าตัวทุกคน อื้อหือ ต้องรีบเอาแล้วก็เผ่นเลยครับ ไม่งั้นไม่ไหว ไม่ไหวแน่รังนี้ ติดอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ ดุสุดๆ เท่าที่เคยหามิ้มมา รังใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ เต็มถุงมือเลยครับทุกคน ดูครับ ดุจัด มิ้มเขาจะเล่นเป้าใหญ่นะครับ เล่นหัวเลย โอเคครับผม